อันนี้คือเป็ดรังสองนะจ้า เตรียมไว้ส่งลูกค้า จังหวัดนครพนมนะคะ เป็ดรังสองสวยๆ ขนเต็มๆ เลยคุณ เปิ๊บเปิ๊บคุณ อันนี้แผนกในการลำเลียงไปส่งลูกค้าเด้อค่ะ พู้น ลูกน้องเฮาก็จับทวนๆ ผู้จัดการแยกขึ้นแล้ว ตาดงก็จับ อ้าว อันนี้บักมอสลงมือนะครับ พนักงานหนีด่าน ก็เลยว่างามอย่าไปเด้อ นี่ค่ะ พนักงานเฮากำลังลำเลียงไปแล้ว ผู้จัดการแยกกระจับ เออ ปล่อยไปดิ อันนี้ใช้ขนไหน นี่เขาต้องเอาออกนะคะ ขนอยู่บ่ออก เขาก็ต้องเอาออก เอาข้างในเลย ต้อมเขาหน่อยๆ เขาได้มาเลย จับขึ้นนะคะ ยื่นขึ้นไปส่งขึ้นไป ผู้จัดการเฮาก็จับ เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งแกะตัวงามมานะแกะ ตัวงามมาโชว์กันนะ งามไป อันนี้คือเป็ดรังสองนะจ้า ขนเต็ม เอายกฉีกปีกเบิ่ง ปีกเรียงสวยรวย ผุนเนี่ยผุนงาม ไป อ้าย คือห่าวแท้นี่ มันคือห่าวแท้ บ๊ายบายค่ะ จบการถ่ายทอดสด